ดีครับ มาเดินตลาดพังขว้าง นะครับ ว่าวันนี้วางแผนกันไว้ว่าจะ
ไข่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 
ทำอะไรกินกัน ตอนนี้ได้ หมู
ไข่หมู โอเค นั่นคือกบ
อบ อยู่ตลาดพังขว้างครับกับข้าวน่ากินเยอะเลย
ไข่คือแบบว่าลาบคือจิตายเนี่ยว่าสิแซ่บคือจิตาย
ตลาดพังขว้างครับ
อ๋ออะไรผัดกะเพราไหม
ต่อไปก็ว่าน่าจะหาอะไรที่เป็นอาหารเบาๆ น่าจะมี
ไข่
ไข่เบาใช่ไหมไข่
เบา
ก็เมนูไข่ก็คงไม่คิดอะไรเยอะครับ
เออทอดอย่างเดียวครับ
ต้ม ทอด ดาว เจียวนะครับ ก็เมนูคิดสั้น กับข้าวเยอะแยะครับ อยู่ที่ตลาดพังขว้าง น่ากินทั้งนั้น ทั้งสำเร็จรูปทั้งวัตถุดิบ ดูสิ
เห็ด
ก็คิดว่าวัตถุดิบน่าจะพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะค่ำตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ กว่าจะถึงจุดที่เป้าหมายที่เราจะไปก็คงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายตอนบนหนึ่งก็นัดกับเพื่อนๆในก๊วนกันนะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมากางเต็นท์แคมปิ้งวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็ออกมาใช้ชีวิตในแบบกิจกรรมแบบ outdoor นะครับ บรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายตอนบนวันนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับบรรยากาศสวยมากนะครับ ส่วนน้ำในอ่างเก็บน้ำก็เริ่มลดระดับลงนะครับ นิดหนึ่งเนื่องจากว่าฝนก็ไม่ได้ตกมา 2-3 วัน นี้ก็โบเวฟไอนะครับอันนี้
โบเอนดูโรเอนดูโร
นี่หอยยังนะครับนี่
นี่หอย
อันนี้เขาเรียกว่า
นี่
เชอรี่ผส
หอยเชอรี่บ่รู้
หอยเชอรี่บ้านเฮานี่บ่
ครับมันแต่มันสมกับอันหอยโข่ง
มอันนี้ มันจะเป็นลายๆเนาะ
เออหอยเชอรี่อีหลีสิบ่ เป็นสิ
อ๋อ
เนื้อนี่ใสเนื้ออ่างนี่ใสมันพอมีสารเคมี นี่ออกหัวก้นสั่นเออคือ
ก้นสั่น ก้นสั่นคือหอยโข่ง
นี่นะก้นสั่นครับลูกผสม
เป็นหอยโข่งนะครับ ครับนี่ ลูกผสมหอยโข่ง
เพราะหอยโข่งเนี่ยมันก็มันสั่นอยู่แล้วไง
แล้ว ไปบ้านนี่ ว่าจะเขาสร้างลายเดี๋ยวผมหาให้บ่ทัน ว่าจะไปเลี้ยงไว้ในสระของมันเป็นลูกแบบนี้ได้หลายนะ ได้หลายเลย
โอ้จีคือเยอะหัวใหญ่ไปเลยคือ
อันนี้หอยนะครับ หอยใหญ่
ใหญ่เลย
<laughs>
<laughs> หอยใหญ่ไข่แดงเนาะ
อันนี้ก็เป็นหอยที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำห้วยทราย
ว่าอันย่างน้อยๆเอาเกลือหยอดนี่มันสิลงนัวเลย
อ๋อนี่
เอาต้องเอาบักนาวคันบ่เนี่ย
ก็ออกมาจาก
เอาบักนาวคันบ่
เขาแกะมาหน้าคันไว้โซดาก็ได้ ขาวเลยแห้งกรอบ
เฮ็ดยังกินแซ่บสุด
โอ้ยบ้านเขาก็ก้อยเนาะ
ก้อยหอย
บ่ผมสิเสียบผมสิจามห้อยเกลือจาม
เออแต่
เอามาย่างก่อนแล้วให้มันหดตัวแล้วก็จิ้มมาเขายังมาปรุงรสใส่เสียบไหม
บ่มันอ้าปากปุ๊บเนี่ยจิ้มมันจิ้มง่ายเลย
เออ
โอ้ยดับดูเห็นเนาะ
พอเป็นยังครับ มันน่าสิยาเปียกบ่ครับ
เปียกมือผม
ผมว่ายามันเปียก แกแนะนำบอกว่าให้เอามาจี่ครับหรือย่างครับ โบไฮเปอร์คาร์กำลังเป็นเชฟอยู่นะครับ เรากำลังเอาหอยออก เนื้อหอยออกจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ เปลือกมันนะครับ เขาบอกว่าจะต้องเอาอะไรสักอย่างนะครับ ออกจากตัวหอยนะครับ เพื่อเขาบอกว่าเป็นเขาบอกว่าจะเป็น
เส้นเมา
เหมือนมีพิษเหมือนมีอะไรสักอย่างนะครับ ก็เป็นคำแนะนำของ พี่ที่เป็น คนท้องถิ่นของที่นี่นะครับ ตอนนี้เมนูที่เราคิดได้ก็คือจี่หอยครับ นี่โหย
หอยสดๆด้วยนะ
อยากเอากล้องเข้าใกล้มากกว่านี้มากเลยกลัวกล้องพัง นี่ แล้วก็เขาเรียกว่า หมักมะนาวแล้วก็โรยเกลือนะครับ ตามจริงมีพริกไทยนะลืมใส่ นี่คือเมนูจี่หอยที่เพิ่งทำเสร็จมานะครับ ก็หอยก็พูดง่ายเลยครับ เราอยู่ที่ไหนเราก็กินอย่างนั้น นี่ก็เป็นหอยของอ่างเก็บน้ำที่นี่เอง
หอยกินที่ไหนก็อร่อย
ครับ อย่าตามมานะครับ เดี๋ยวหอยหมดอย่าตามมา ข้างหลังครับเป็นเจ้าถิ่นวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะครับ วันนี้ก็ไม่อยากมีเรื่องกับวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะครับ พยายามเจรจาต่อรองกันนะครับ บรรยากาศที่นี่สวยนะครับ อยากมาตามมาได้นะครับ เช้าๆเราก็จะเจอวิถีชีวิตของชุมชนบริเวณรอบอ่างเก็บน้ำห้วยทราย คนเก็บเต็นท์ก็เก็บไปเด้อ